สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมยามแสบยามหน่วยแล้วครับเนาะมื้อนี้คุณแม่หั่นเนื้อให้หยังอยู่เนาะคุณแม่เนี่ย
สวัสดีจ้า โอ้ยมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิไปซื้อกบมาป่นกินกับซุปเสริมหน่อไม้บ่ได้จ้าบ่มีตลาดเงียบปิดเลยจ้า
มันบ่มีติ เงียบโอ้ย้อนภาวะ
โชคดีจ้าโชคดีเนื้อยังเหลือยายน้องก็เลยสิ
โควิดเนาะ
เฮ็ดลาบสุกสู่พี่สู่น้องเบิ่งจ้าว่าลาบจังลาบพริกสดลาบพริกแห้งอะไรมันสิแซ่บ
เฮาสิเฮ็ดเป็นลาบหยังแม่
ลาบพริกสดจ้า
ลาบพริกสดเนาะ
จ้า
เฮ็ดแซ่บๆครับ
อำลำจักหน่อยจ้า
เป็นสูตรของลาดเองเลยเนาะ
จ้า
ครับผม
กิน แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งจ้า
เพราะว่าทางคอมเมนต์ว่าก็จะกินดิบกินดอยหลายเด้อพ่อท่านเพิ่นว่าเอามื้อนี้ก็สิเอาเป็นแบบลาบสุกแท้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ให้พี่น้องเบิ่งว่า มีเนื้ออยู่ในตู้หยอกตู้เย็นเอามาเฮ็ดลาบสุกแซ่บๆกิน
จ้า
ใส่ผักหลายๆเนาะ
เพราะว่ากับข้าวช่วงนี้ก็หายากค่ะ
หายากครับผม
ตลาดส่งกับบ่ส่งจ้ะเพราะว่าตลาดก็ปิดหลายจ้ะปิดตัวหลาย
แม่น ปิดหลายครับย้อนภาวะโควิดครับดังนั้น
ยังดีตลาดที่ยายน้องซื้อยังเป็นตลาดที่ปลอดภัยอยู่จ้ะเหลืออยู่ตลาด
ครับผม เหลืออยู่บ่กี่ตลาด
จ้ะ
บ่กี่ตลาดแล้วเนาะ ดังนั้นเฮาที่ มื้อนี้เฮ็ดของสุกสู่พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮา
จ้ะ
เบิ่งครับผม
ลาบสุกพริกสด
โอ
แซ่บๆจ้ะ
้ อุ้ยนี่เฮาเอาเป็นเนื้อเสือบ่คุณแม่เนี่ย
จ้ะยายนุ่งมักเนื้อเสือมันค่อยแซ่บจ้ะมันจะค่อยหวาน
แม่นมันค่อยนุ่มเนาะ
คันหวานมันละถือแกหล่อนโลดจ้ะ
ครับผม เอาอันนั้นเอาเครื่องในใส่พร้อมบ่คุณแม่
<laughs> จ้ะใส่ตับใส่30 กีบนี่แหละจ้ะ
ลาบสุก
เดี๋ยว อันนี้มันหลายโพด
อัน
กินสองคนหนึ่ง
พอถึงว่าหั่นเอาหรือสับเอาคุณแม่
ซอยบางๆเอาจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดคือลาบเป็ดนี่เนาะโอ้ยซอยเอาอย่าแม่นอย่าไปฟัก
จ้ะ
ครับผม
ตับก็ซอยเอาเวลาเฮาเฮ็ดเข้าไปแล้วมันก็สิน้อยมันก็สิบ่
ซอยเอาครับผม
แซ่บ จ้ะ
ผักเครื่องเคียงเฮาก็หั่นไว้แล้วพริกสดนี่แม่นบ่คุณแม่
จ้ะ พริกสด หอมแขกหอมแดงก็ได้หอมแขกก็ได้จ้ะหอมแขกหอมแดงแล้วก็
สามเกลือ
ต้นหอมผักชี
สามเกลือของเฮานี่แหละเนาะ
ใบมะกรูดจ้ะ
ครับผม
กะวิธีหั่นก็เฮาก็เบิ่งมาตลอดแล้วนะจ้ะเนาะก็เลยบ่ได้หั่นให้เบิ่งจ้ะ
นี่แหละเอาซ้ำนี่แหละ
นี่ละอาหารแลงจ้ะ
รวบรัดตัดตอนไปโลดครับผม เอาต้มน้ำซุปไปเรียบร้อยบ่คุณแม่นี่
จ้าน้ำซุปเดือดแล้วก็เอาเนื้อลงเลยจ้ะ
เอา ครับผมน้ำซุปเฮาก็
โอ้เอาลงยากจ้ะ
มีวิธีเอามือคุยแล้วไปยังคุณแม่
โอ้ยนี่
ไปเคลียร์จากเคียงเคลียร์ได้เคียงหนัก้
จัดไปโอ ย ก็ว่ามันจะของสิคักเติบพุ่นละ นี่
เฮาล้วนพ่อมามมั้งเนาะ
จ้า
ผมบ่ต้องให้ซุปปานใดดอกคุณแม่
อย่าให้ซุปหลายมันสิเหนียวจ้ะ
แต่ว่าสำหรับคนที่บ่กินดิบกันแล้วก็ สุกไปแล้วครับผมแต่นายฮ้อยก็จะนุ่งประเภทผ่านไฟครับผมแล่นผ่าน
<laughs>
แต่จริงอยากดิบพุ่นล่ะครับผมแต่ว่า ทาง FC ผู้หวังดีเพิ่นเป็นห่วงครับผม
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ จ้าไอ้
เอาสุกๆแน่ๆยายกับตาเอ้ยว่าซั่นโอ้ย
จ้ามื้อนี้ยายนุ่งบ่ใส่เลือดดอกจ้า พุ่นน่ะ
โอ
โอ้้ยงามบ่
งาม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 
งามเนาะ
นี่แหละครับผมสีสันเป็นแบบนี้แหละครับผม
นี่ละ
แซ่บๆนัวๆได้เลยนี่
นี่ละจ้า
เอาพอหวาน
นี่
ๆน้ำซุปเขาก็เป็นน้ำซุปต้มกระดูกครับผม
จ้า
เอาออกมา
พอแล้วจ้า
โอเคแล้วคุณแม่
จ้า
เอาละครับผมปล่อยให้เย็นนิดนึงครับผมหลังจากที่ แต่ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เย็นจักนิดนึงเขาก็จะปรุงเครื่องละบัดอันแรกข้าวคั่วเสร็จแล้วบอกคุณแม่
จ้าข้าวคั่วใส่เลยจ้า
อ๋
เพราะว่ามันเย็นแล้วจ้าผงนัว
อ ผงนัวครับผม
น้ำปลาใส่ไปจักหน่อยก่อนเพราะว่าเขามีน้ำซุปแล้ว
เขาจะ เพราะว่าน้ำซุปเขาก็นัวอยู่แล้วเด้
จ้าอำลำหน่อยนึง
เข้าไปใส่หลายบ่ได้เลยครับผม ให้พอประมาณสักเกินครับผมแซ่บๆนัวๆ
มื้อนี้ยายนุ่งบ่ใส่นี่เด้ บ่ใส่ เพียเด้
บ่
จ้าเพราะมันสิมีน้ำหลายก็เลย
โอ้ ใส่ได้ดี
จ้าเพราะว่าเสียดายน้ำซุปมันเนื้อเสือมันหวาน้ดีเด้
โอ เอาโอเคโอเคเอาแบบนั้นเลยแม่นบ่
<laughs> จ้า
โอ้อันนี้เป็นเทคนิคอีกแบบนึงนะครับผม เป็นจังได โอเคบ่
น้ำปลาอีกน้อยนึงจ้าจ้า
เอาน้ำปลา อ่ะ เครื่องปรุงลงด้วยบัดนี้โอ้ยพริกบาดนี้ พริกสดครับผม เฮาสิใส่พริกอันนั้นผงบ่นะคุณแม่
ฮะ
เฮาบ่ใส่พริกผงเลยแม่นบ่
บ่จ้าพอแล้ว
โอ้ ลาบสุกพริกสดโอ้โห
จ้าเติมกับขวดอีกน้อยเดียวจ้า
โอเคเลย
โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า
เอ้ยคิดถึงบ้านนั้นเลยบาดนี้ลาบเป็ดนี่ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นลาบเนื้อครับผมลาบเนื้อเสือแซ่บๆโอเคแล้วผมแม่นี่
จ้า
เอาละครับผมมาถึงมองกินข้าวกินน้ำแล้วครับผมโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับผม สวยสดงดงาม คุณแม่น้องกำลังจัดของอยู่ครับผม โอ้ยก็มาสวัสดีหลายครั้งเช่นเดียวนี่บ่ทันได้กินอยู่
จ้า
สวัสดีครับ
<laughs> ฮอดแล้วหมองอยู่หมองกินบัดเนี่ยโอ้ยเขากำลังงามจ้าเพิ่นหัวกะวันปุ๋ยรอบหนึ่ง ป๊าดลม บรรยากาศดีหรือลมฝนกสิมาพร้อมักันบ่ดีจ้า <laughs>
สวัสดีคร บผม เอา กิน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 
มื้อนี้นายฮ้อยเพิ่นพามากินข้าวอยู่กลางทงกลางทาบรรยากาศดีคัก
ว้ายต้องหาบรรยากาศในการกินนะครับ
เอ้ย
บรรยากาศแสนโรแมนติกครับผม
เย็น เย็น มาได้จ้าพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ขอกินซุปครับผมครับ
จ้า กินดิบหลายอัน FC เพิ่นก็เป็นห่วงขอบคุณหลายๆจ้า
เพิ่นเป็นห่วงครับผมช่วงโควิดก็เลยทักทายกันมาครับผมอ่ะกินดิบบ่เนาะ
อันนี้ก็แซ่บคือเก่า
แม่นถูกต้องครับผม
<laughs> มาจ้ามา แซ่บๆน้ำกันจ้า เดี๋ยวขอลองกันปาด
เนื้อเสือแท้อยู่แล้ว
อัน นี่แม่ ตักบาดแรกก็จังถือคักแดงแกใบถือแกนหล่อน <laughs> มา หวานจ่วยคือเก่า <laughs>
รถมึงเนี่ย
ฟังข้างหน้านกย่างเต็มไหหน้าอยู่ สูงกว่านี้ยังนำมาได้อยู่เนาะ
ลมแห้ง
หมอนี่เก่งบ่แม่น
ครับ นี่อาจารย์เนี่ย อาจารย์เทคนิคการจะ
โอ้บ่
อาจารย์อัน
บนโบกมือใส่กันนึกว่า FC นั่น เป็นอาจารย์อันบ่
FC กัน
ไปกินใส่ก็มีแต่คนหู
ขอลองขอละ
อากาศคือกรอบดีฮะ
นี่เป็นจานล่มเนี่ย ตักจวงแล้วครับแซ่บ
โอ้ ขันมีเถียงหน้านอนนี่คือสิสำบายเนาะพ่อเนาะ ตึกแดงใจไวเลย
ลมแห้งมันก็หนาวแล้ว
มื้อนี้ขอเน้นผักเด้อ ฟังพุ่นเขาเจ้ากำลังหว่านปุ๋ย ได้ยินไปเนาะเสียงตัวหน้าเสียงเกตหน้าเนาะ ไป ลาบเนื้อก็หวานผักก็มีแต่หวานหวาน
เนาะ
มื้อนี้ขอเน้นผักกับเนื้อ กับลาบ
เขาพ่อง กินก็พัก
เบิ่งนะ
อือหือ
จะโดนกินจุ้มก็แสบเลยนะพ่อเนาะ
อืม FC เพิ่นเป็นห่วง ว่า เออ ไผ มีเนื้อมีหยังอยู่เยอะตัวอย่างเม็ดเนาะ เนื้อเป็ดเนื้อไก่ก็ได้เนาะบ่จำเป็นต้องเป็นเนื้อ งัว เนื้อหยังก็ได้ครับผม กินเลย
บอกแข่งบอกกำลังเป็นตะกิน อยู่ร้านก็ส่งเมื่อยอยู่แต่คันออกข้างนอกมาปันสาวซ้ำหน่อย <laughs> หัวเติงหัวเติน มันม่วน กินนี่กินหอมแดงหลายๆเลยพ่อจ้ะ น้ำตาล กินคำไหนก็แซ่บคำนั้น คุณฮอด FC ทุกคนทุกคนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ป้าพรกินลาบหมดไปเนาะ
อืม
ป้าพรแม่
ตะวันเตะ
ป้าพรกินลาบหมดไป ป้าจะไปใส่ตู้เย็นไปหลายๆนะ
อืม อ๋อ
กินหมดไป
มาสุขุมวิท
จ้า มากินนั่น ลาบสุกน้ำ น้องได้มั้ยเนี่ย เบิ่งแน่ล่ะ ลาบสุก แต่ว่า เอาอันพริกสด <laughs>
ก็มีหลายๆคนเนาะน้อง น้องอยู่ผ้าอยู่เยอรมัน ป้ายังอยู่เชียงใหม่นะอยู่เชียงราย
เชียงรายป้าน้อย
อืมป้าน้อย เราขายทาน
ขายทุกอย่าง
เศรษฐีขายทาน
คิดฮอดอยู่เด้อ
อืม
ยายน้องบกล้าโทรไปรบกวนให้ป้าน้อยโทรมาหาเอา
แล้วก็หลายๆคน
ย่านป่ายากเนาะ
เนาะที่เขาจำไว้เนาะ
จ้า
อ่า
ที่มาเยี่ยมมายามยายน้องนั่นล่ะ
ครับ
สาวผู้ไทยก็ไม่เห็นน้องโดนละเด้
แม่นนะ จังได๋ก็
สบายดีบ่เนาะสาวผู้ไทยนี่เนาะ
นายฮ้อยกับยายนงกันยังอยู่อยู่เด้อ
จ้า
โควิดบ่ทันได้ไปกินอยู่ดอก <laughs> ครับผมยัง
น้องพ่อนก็ไปบ้านก็มิดจัด
อืม
สบายดีกันทุกคนเถอะเนาะ มาขันอยากกินข้าวเปิดเบิ่งยายน้องเนี่ย ก็เห็นเงียบๆไปกับเป็นห่วงเป็นห่วงเด้ขึ้นหอดน้ำเนาะ
อืมธรรมดา เขาเป็นพี่น้อง
ยังสิละกันเห็นหน้ากันก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องกัน แต่คุยกันเรียกแต่น้องเล็กอ่ะ หวาน กัดมะเขือกัน
อืม
เครื่องเสียงเรดิโอนะครับหรือจะเป็นด้านลำโพงเก่าเราก็รับซื้อนะครับ
หากินพอกัน มันคือเลือกกินแต่หอมแดง
บางโควิด
บ้าง <laughs> โอ้ เขือกระหวานนี่ดิ
เกลือกรอบ
หาต้นมะพริก ให้มันจัดจะคำนี้นะ
นี่ต่อพริก
<laughs> ผักกรอบดีดี
แข็งนี่
ไอ้น้องแซ่น้ำแข็งไหวไหม
แข็ง เอามาจากตู้มา
โอ้ ยาวเอายาวเอา เป็นไงพ่อ
อิ่ม
อิ่ม อัน FC ก็บอกว่าอย่ากินข้าวไว้หลายยายนง บ่ให้ไว้จังได มันเคยโตเนาะเวลากำลังจะกินข้าวอยู่ร้านยามลูกค้ามายายนงก็ยำซ้ำๆกับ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 แล้วก็แล้วหมดมือไป
ส่วนมาก นายฮ้อยกับยายนงนี่ก็กินข้าวยามแลงครับผม
จ้า
เวลาก็จำกัดแสงก็จำกัด เพราะว่าหลังจากที่ขายของแล้วแล้วก็ค่อยมา เฮ็ดคลิปเนาะ
จ้า
ครับ
เวลาจังมื้อนี้ยายนงเฮ็ดคลิปแล้วมื้ออื่นเว้นมื้อนึง
ครับผม
ยายนงก็ไปเตรียมข้าวคั่วหัวหอม เตรียมพริกป่น
ครับผม
มื้อต่อไปยายนงก็สลับกันเฮ็ดจังซี่เนาะ
แม่นครับ
จ้าเฮ็ดลงมือเว้นมือจ้า ก็ฝากคือเก่าแหละเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ฝากนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ามื้อนี้ยายน้องก็ได้หอยอิ่มแล้วได้อจ้าเด้อ
อิ่มแล้วครับผม
ขอตัวกันจ้า
ขอตัวได้ครับเด้อ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับ
จ้า
ครับ
ขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงจ้า คันจะแข็งแรงก็มากินก้อยนำยายน้องนี่ละ <laughs> ยังแข็งแรงดีคัก <laughs> อ่ะ ปิดท้าย <laughs>